สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงธัช Channel ครับวันนี้ลุงธัชมาพบมาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่1สิงหาครับ1สิงหา64เรามาพบมาเจอกันพี่น้องครับและเช่นเคยครับวันนี้ผมจะมานำเสนอครับ เป็นวิ่งบน4ตัด2ครับ4ตัด2ยังไงพี่น้องครับสูตรหนึ่งได้4ตัวอีก2สูตร ได้ สูตรละ2ตัวครับ แต่ขอบอกก่อนครับงวดที่แล้วผิด2สูตรครับ ถูกสูตรหนึ่งสำหรับ คลิปนี้นะครับสูตรนี้นะแต่ลุงธัชมั่นใจว่า งวดนี้กลับมาถูกแน่นอนครับโดยเฉพาะ เลขวิ่ง4ตัวครับ มาครับจะได้อะไรครับและทำยังไงผิดยังไงมาดูกันครับ ฟังคำเตือนเลย แล้วรับชมครับพี่น้องครับแล้วเรามาวิเคราะห์ช่วยกันนะครับมาครับคำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมกำลังนำเสนอเป็นแค่แนวทางลุงธัชขอย้ำนะครับเป็นแค่แนวทางสำหรับใครที่ยังไม่มีข้อมูล เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับ และช่องของเรานะ สนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel ครับ มาครับฝากและเตือน พี่น้องของเราแล้วคงจะเข้าใจนะครับเจตนาของผม ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางครับมาครับ ผมจะเริ่มคำนวณจาก2พฤษภาไปก็แล้วกันครับ และก่อนจะรับชมนะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ ลุงธัชด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับสำหรับพี่น้องทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามให้ลุงธัชครับ มาครับ ตัวสูตรครับ110หน่วยบนบวกรหัส0332งวดที่แล้วผิด สูตรที่2 10ล่างบวก100ที่1บวก0บวก1ผิดงวดที่แล้ว สูตรที่2หน่วยล่างบวก100ที่1บวก5สูตรนี้ถูกครับลุงธัชติ๊กให้ แต่ลุงธัช มั่นใจว่ากลับมาถูกแน่นอนโดยเฉพาะสูตรปักหลัก3 4ตัวนี่นะ4ตัวมาอาจมา2ตัว มาครับคำนวณจาก2พฤษภาพี่น้องครับ110หน่วยบน7บวก2ได้9 9บวก2ได้11บวก0 1บวก0ได้1 1บวก3ได้4 4บวก3ได้7 7บวก2ได้9 1 4 7 9ครับ สูตรที่2 10ล่างบวก100ที่1 1บวก3ได้4ได้4กับ5สูตรที่2หน่วยล่าง บวก100ที่1บวก5 8บวก3เป็น11บวก5เป็น16ได้6กับ7 อุ้ยขออภัยพี่น้องครับ เมื่อเรามาดูแบบนี้พี่น้องครับ เลขที่มันตรงกันมันจะมีอยู่ ฝั่งนี้ตรงกันที่4นะครับลุงธัชติ๊กไว้ก่อนครับมี4และ มาชนสูตรนี้ มี7นะครับทีนี้เราจะได้วิ่ง4กับ7ถ้ากรณีนี้นะ ถ้าเราได้4ฝั่งนี้เราจะเอา4ชุดนี้มาชน4 6 4 7ได้แค่นั้นครับ แล้วถ้าเราเอา7ครับ7 2สูตรนี้ ที่มันตรงกันเอามาชนตรงนี้ครับจะได้7 4 7 5แล้วก็ไปกลับก็จะได้อยู่4หางเท่านั้นครับ มาครับมาดูผลพี่น้องครับออกอะไรครับ คำนวณจาก2พฤษภามาใช้16พฤษภานะ6 8 4 5 7 9 5 7 9เอา7ชุดนี้มาชน7 4 7 5เข้าชุดโต๊ดนะครับ เพราะสูตรนี้ไปหลักร้อย แต่ถ้าเอา2สูตรนี้ชนกันถูก7 9มาครับถูก7 9แต่คู่ชุดของเราจะเข้าชุด7 5นะครับ ถ้าเอา2สูตรนี้ไปชนกันถึงจะถูก7 9มาครับงวดต่อไปเลยพี่น้องครับ110หน่วยบน5บวก7เป็น12บวก9เป็น21ได้1 1บวก3ได้4 4บวก3ได้7 7บวก2ได้9 1 4 7 9สูตรที่2ก็10ล่างบวกร้อยที่1 10ล่างเป็น4ร้อยที่1เป็น8 1บวก8ได้9 9บวก1เป็น0ได้9กับ0สูตรที่3ก็หน่วยล่าง บวกร้อยที่1บวกได้5คงที่4บวก8ได้12บวก5ได้17จะได้7กับ8แล้วถ้าเราเอา2สูตรนี้มาชนกันพี่น้องครับเราจะได้วิ่ง7นี่นะ7สูตรนี้ที่มันมาตรงกันจะได้วิ่ง7และ2สูตรนี้มาชนสูตรนี้จะได้วิ่ง9สูตรนี้กับสูตรนี้ชนกันไม่ได้ เราก็ที่จะเอา7ฝั่งนี้มาชนกับฝั่งนี้และเอา9ฝั่งนี้มาชนกับฝั่งนี้ ถ้า7พี่น้องครับได้ 7 0 0 7 7 9 9 7 แล้ว9ครับ9ก็จะได้97 79 98 89และเอาสูตรนี้มาชนกับสูตรนี้ ก็จะได้อยู่2 4เป็น8เป็น16หาง เหมือนงวดนี้นะที่ลุงธัชบอก จะเอา2สูตรนี้มาชนสูตรนี้กันเป็นหลักเพราะเมื่อชนกันแล้วมันจะได้2ตัวบนพี่น้องครับ อย่างงวดนี้มาชนมันได้79มาครับคำนวณจาก16พฤษภามาใช้1มิถุนาพี่น้องครับ792 292 972ออก972ครับ ได้วิ่ง7กับ9เอา7ชุดนี้มาวิ่งชนได้79 97 70 07ถูกคู่ชุด79ถ้าเอา9มาก็จะมาซ้ำที่97 79 98ถ้าเอาชุดนี้มาชนกับชุดนี้ จะถูก7ตัวเดียวก็ไม่ถูก2ตัวอยู่ดีพี่น้องครับเพราะฉะนั้นงวดนี้เราได้แค่9กับ7เป็นตัววิ่งและมา หลักร้อยกับหลักสิบ ก็จะเหมือนงวดนี้แหละพี่น้องครับแต่งวดนี้ไปชนแล้วมันเข้า79มาครับลองดูงวดต่อไปพี่น้องครับ9บวก9เป็น18ครับบวก1 8บวก3เป็น11ครับ11บวก3เป็น14 4บวก2เป็น6 8 1 4 6สูตรที่2ก็10ล่าง บวกร้อยที่1 4บวก6เป็น10ครับเป็น0นะ0บวก1ได้1สูตรที่2ก็หน่วยล่างบวกร้อยที่1บวก5คงที่ หน่วยล่างบวกร้อยที่1 5บวก6เป็น11บวก5เป็น14 5บวก6เป็น11บวก5เป็น16นี่นะครับตัวสูตรพี่น้องครับ ลุงธัชพูดวกไปเวียนมากลัวพี่น้องจะ งงครับหน่วยล่างบวกร้อยที่1บวกด้วย5คงที่ก่อน หน่วยล่างคือ5ร้อยที่1คือ6 5บวก6เป็น11บวกด้วย5เป็น16นะครับก็จะได้6กับ7นะครับ อ่ะนี่ลุงธัชบวกผิดต้องเป็น6กับ7นะครับ มาถ้าเรามาดูแบบนี้พี่น้องครับทีนี้สูตรนี้มี6กับ7จะไปชนกันที่6นะครับเราได้วิ่ง6ก่อนครับอันดับแรก เอาสูตรนี้มาชนกันได้1ครับเราได้วิ่ง1พี่น้องครับ ชนที่1นะ ถ้าเราเอา1ฝั่งนี้ที่ชนกันนะครับมาวิ่งชน6กับ7ก็จะได้1 6 6 1 1 7 7 1แล้วถ้าได้ เอา6ฝั่งนี้นะครับมาวิ่งชน0กับ1ก็จะได้6 0 0 6 6 1 1 6ก็จะมาชนกันที่1 6 6 1และรางวัลล่ะพี่น้องครับคำนวณจาก1มิถุนามาใช้16มิถุนาครับ6ก็1 8 6 1 6มาวิ่งชนตัวนี้เต็มเต็มเลยครับ6 1 1 6เอา1มาวิ่งชนนี้ก็จะมี1 6 6 1 1 7 7 1ก็จะถูก6 1อยู่ดีพี่น้องครับ อันนี้เต็มเต็มครับงวดนี้ มาครับดูต่อไปครับ ผมคำนวณ1ไม่ใช่ครับคำนวณ16ไปใช้1กรกฎาเลยนะครับ3ตัวบนบวกกันครับ110หน่วย14 15 5บวก3ได้8บวก3ได้11บวก2ได้3ไปต่อครับสูตรที่2 10ล่าง บวกร้อยครั้งที่1 1บวก0ได้1บวก1ได้2หน่วยล่าง บวกร้อยที่1บวกด้วย5คงที่7บวก0ได้7บวก5ได้12 7บวก0ได้7บวก5ได้12 2บวก1จะได้3ก็จะได้2กับ3โอ้นี่ไงลุงธัชเขียนผิดมาเขียนไว้ตรงนี้ก็จะได้2กับ3ครับ ถ้ามาชนกันเราจะเห็นวิ่ง2ครับ และชนสูตรนี้ได้ด้วยทีนี้ ได้3แล้วถ้าเอาสูตรนี้มาชนสูตรนี้จะได้วิ่ง1ได้วิ่ง1ได้วิ่ง2วิ่ง3พี่น้องครับสังเกตดูนะ มันไม่เหมือนปกตินะครับปกติมันจะไม่ชนได้3ตัวแบบนี้ครับ มาดูครับมันออกอะไรครับ713 517รางวัลออก517ครับ2กับ3ผิดครับ ที่ชนกันนะสูตรนี้ชนกันได้2และเอาสูตรนี้มาชนสูตรนี้ได้3ถูกเฉพาะสูตรนี้กับสูตรนี้นะครับได้วิ่ง1ออก517 2สูตรนี้ผิดนะครับ ไอ้2กับ3นี้ผิดนะถูกเฉพาะ1ตัวนี้นะครับนี่ผิด งวดนี้ผิดครับ มาครับและผิดอีกงวดหนึ่งงวดนี้ก็ผิดตรงไหนครับผิดสูตรนี้นะครับ5บวก6เป็น5บวก1เป็น6บวก7เป็น13บวก3ได้6บวก3ได้9บวก2ได้11 3 6 9 1สูตรที่2ที่ผิดนะครับ สูตรนี้ สูตรนี้ถูกครับสูตรที่3มันผิด10ล่าง บวกร้อยที่1 7บวก2ได้9บวก1ได้0สูตรที่3ครับ หน่วยล่าง บวกร้อยที่1บวกได้2 7บวก9ได้16บวก5ได้21ได้6ได้1จะได้1กับ2นี้ได้1กับ2นะครับสูตรนี้ ถ้ามาชนกันพี่น้องครับเราจะได้วิ่ง1นะครับสูตรนี้มาชนสูตรนี้ได้วิ่ง1สูตรนี้ชนสูตรนี้ได้วิ่ง9ถ้าเอา1มาพี่น้องครับ1นี่นะที่มาชนก็จะได้1 9 9 1 1 0 0 1 9มาก็จะมี9 1 1 9ตัวที่เราจะคิดว่าน่าจะใช้ก็คงจะเป็น19อ่ะพี่น้องครับ สรุปมันออกอะไรครับ5 5 6 7 2 5 7 2 5ผิดหมดเลยนี่แหละที่ลุงธัชบอกว่าผิดพี่น้องครับผิด ผิด ถูกเฉพาะสูตรนี้ครับที่ได้2 7 2 5มาครับทีนี้เรามาดูกันครับงวดต่อไปครับ ซึ่งลุงธัชคิดว่า กลับมาถูกแน่นอนครับ มาดูครับ บวก110หน่วยบน7บวก2ได้9บวก5ได้14 4บวก3ได้7บวก3ได้0บวก2ได้2 4 7 0 2 10ล่างบวกร้อยที่1 10ล่างเป็น7บวก1ได้8กับ9หน่วยล่างบวกร้อยที่1บวกด้วย5คงที่ ได้6กับ7 ชนกันที่7ครับสูตรนี้นะชนที่7ครับ8 9มาชนสูตรนี้ไม่มีครับ ชนกันที่7มาครับทีนี้ลุงธัชก็จะจับคู่ชุดนะครับถ้า7มาจริงมันก็จะมี78 79เท่านั้นแหละครับ ถ้าเรายึด7นะ มี78 79 7มาชนตัวนี้นะครับ78 79 78 87 79 79 97แล้วลุงธัชจะยึดสูตรนี้ครับเป็นหลักครับ ถ้ากรณีที่7ไม่มาพี่น้องครับ7ไม่มา ก็จะได้4 8 6อันนี้เป็นชุดโต๊ดไปเลยนะครับ4 8 6 4 8 6 4 9 6ให้เป็นชุดโต๊ดอย่างเดียวนะครับ4 8 6 4 9 6 7ถ้ากรณีไม่มาแต่ผมจะใส่ไว้นะครับเผื่อ7มันมาแล้วมันอาจจะไปอยู่ชุดอื่น ไปอยู่ร้อยอยู่10มันจะไม่เข้ากันลุงธัชจะยึด7ไปด้วย7 8 9แล้วก็0 8 6 0 8 6 0 9 6 0 8 6 0 9 6 2 8 9 286พี่น้องครับขออภัยครับ286 287แล้วก็296 297นี่พี่น้องครับได้แค่นี้ นะลุงธัชเลือกให้นะครับ เป็นชุดโต๊ดนะครับ เลือกไปที่486กับ496นะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ได้แค่นี้เลยพี่น้องครับ ถ้าใครคิดว่า7มาครับพี่น้องครับรูด7ไปเลยก็ได้นะ ตัวเนี้ย สูตรนี้มันผิดแล้วมันจะมาไหมพี่น้องครับ อย่าลืมว่ามันผิดนะครับลุงธัชติ๊กไว้ให้แล้วนะลืมอธิบายให้ฟังว่ามันผิด สูตรนี้มันผิดมาครับงวดที่แล้วมันได้9กับ0แต่งวดนี้มันจะมาหรือเปล่าพี่น้องครับ แต่ไอตัวนี้มาแน่นอนลุงธัชกลับว่ามาถูกแน่นอนครับสูตรนี้ก็ผิดงวดที่แล้ว ถ้ามาชนสูตรนี้ได้7หรือใครอยากจะเอา2สูตรมาชนสูตรนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย เอา6มาชน4ชน7ชน0ชน2 7มาชนนี้ ถ้าเอานี้มาชนลุงธัชวาง6 4ฝาก6 4ไว้หางหนึ่งครับ นี่นะถ้าใช้2สูตรนี้มาชนกันนี่นะถ้ากรณีสูตรนี้ผิดนะครับ6 4 4 6 7 4 4 7 มันจะได้แค่นี้ครับถ้ากรณีที่สูตรนี้ผิดอีกนะ อันนี้คือชนถ้าสูตรนี้ถูกเราเอา7ที่ได้ตรงกันมาชนสูตรนี้ครับ นี่นะครับ0770 0880ชนได้นะครับอ่ะมาครับ ถ้าไปชนหลายตัวพี่น้องก็จะไม่ชอบอีกครับ เพราะมันเลขเริ่มเยอะ เพราะฉะนั้นลุงธัชวางไว้แค่นี้นะครับถ้า7มาก็จะได้78 79แต่ในนี้กลับมาถูกแน่นอนลุงธัชว่า4702งวดที่แล้วผิดนะครับพี่น้องครับสูตรนี้ก็ผิด2สูตรนี้ผิดนะครับงวดที่แล้วอาจติ๊กไว้แบบนี้ครับสูตรนี้ถูก0770ก็สวยนะพี่น้องครับ ลุงธัชชอบจังเลยอ่ะ แถมให้หน่อยหนึ่งเยอะไม่เป็นไรขอให้ถูกครับ นี่ เพราะอะไรพี่น้องครับ07นี้มาจากไหนครับนี่แหละครับ0770เพราะลุงธัชลงช่องใหญ่พี่น้องครับไม่ใช่อะไรหรอกครับลงที่ช่องใหญ่นะ เพราะ2สูตรนี้ สูตรนี้3สูตรชนกันมันได้0ตัวเดียวเผื่อมันมาครับและสูตรนี้พี่น้องครับ ชนกัน2ตัวมา1ตัว3สูตรชนกันได้7ตัวเดียวเพราะฉะนั้นลุงธัชจับ7ตัวนี้มาวิ่งชน0ตัวนี้จะได้0770และในนี้ถ้ากรณีนี้มีมาพี่น้องครับ7007ก็สวยดีเหมือนกัน ถ้า0770มาเอาถ้ากรณีที่8กับ9มา เราเอา8กับ9มาไว้หลักร้อยก็ไม่เสียหายครับพี่น้องเพราะมันไม่มีหลายตัว ถ้าถูกแล้วมันได้เยอะ อันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องลุงธัชวิเคราะห์ให้ฟังเฉยๆครับ ถ้าเรา07ที่มันไปตรงกับช่องใหญ่ที่ลุงธัชลงนะ ถ้า07มามี8 07 870 907 970เท่านั้นพี่น้องครับเลขตรงนะครับถ้าอันนี้จะเป็นเลขตัวตรงทันทีเลยอันนี้เป็นโต๊ดอย่างเดียวนะ อันนี้จะเป็นตรงพี่น้องครับ ถ้าชนเลขประจำวันอาทิตย์นะลุงธัชลืมบอกวันอาทิตย์ครับเลขประจำวันนะ มันเข้ามาตลอดนะพี่น้องครับ งวดนี้ได้1ได้4ได้8ครับ ถ้ามาชนในนี้ มันจะมี48ทันทีเลยนะทีนี้ เนี่ย4884 684มีไหมมีครับนี่486 684มีโอกาสมากพี่น้องครับ78 87ก็มาได้ครับเพราะมาชนอันนี้เลขหลักของเราอยู่แล้วนะครับชุดนี้ เอา7ตัวนี้มาชน8ชน9ก็เข้าเลขประจำวันด้วยโอเคครับอยู่ที่พี่น้องแล้วแหละลุงธัชวิเคราะห์ให้ดูแค่นี้ครับมาครับคลิปนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ครับขอฝากไว้ด้วยครับช่องนี้เป็นช่องใหม่ลุงธัชจะเริ่มลงสม่ำเสมอแล้วพี่น้องครับทีนี้ มีเวลาแล้วครับลุงธัชว่างแล้วทีนี้ อย่างน้อยๆลุงธัชจะลงวันละ1คลิปนะครับขอฝากติดตามไว้ด้วยพี่น้องครับ มาครับสุดท้ายท้ายสุดขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยดีตลอดมาขอบพระคุณมากๆครับงวดนี้ขอให้โชคดีอีก เหมือนงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วก็คงจะมีใครถูกอยู่นะครับลุงธัชลงไม่กี่ชุดแต่มันก็ถูกอยู่ มาครับขอบคุณมากๆครับวันนี้สวัสดีครับ